แยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วนะครับแนวทางหน้าช่องของผมสามทีมเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้นะครับก็มาตามนัดเลยสองทีมนะครับเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ครับผมบอกแล้วว่าไบรตันนะครับจะไม่แพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านของตัวเองเล่นดีจริงๆสามารถเอาชนะได้เลยนะครับอีกหนึ่งทีมครับบิ๊กแมตช์ที่ผมให้ไปทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็มาตามนัดก็สามารถเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับมีหลุดเพียงทีมเดียวนะครับเมื่อวานนี้สามตัวหน้าช่องก็หลุดฟอเรสไปนะครับเมื่อวานนี้ฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับโดยรวมแล้วเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกในทุกๆวันครับเรามีผลกำไรทุกๆวันครับที่อื่นโม้ยังไงผมไม่สนใจแต่ที่ผมนะครับก็มาตามนัดอย่างที่ผมบอกไว้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับในครอบครัวเทพบอลครับทั้งนะครับฟุตบอลสดและก็แนวทางที่วางให้ทุกๆคนนะครับกับทีมงานเทพบอลเราก็มาเต็มเครื่องเลยนะครับแต่ตัว วี ไอ พี ตัว Super วี ไอ พี เรามาทุกวันอยู่แล้วฉะนั้นครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านไหนครับดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับและต้องการเข้าครอบครัวกีฬาดีๆที่มีความแม่นยำนะครับแล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ให้นะครับเรามาเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกันดีกว่าคลิกเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ง่ายนิดเดียวนะครับจิ้มเข้ามาคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดเรามีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนที่สำคัญครับเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับในการเข้าครอบครัวเทพบอล วี พี ของพวกเราในทุกๆวันนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วยครับในค่ำคืนวันจันทร์นะครับที่หนึ่งกันยายนก็เป็นวันเริ่มต้นของเดือนวันนี้เรามาบวกกันต่อเนื่องนะครับตัวผมคัดมาให้เหมือนเดิมฟุตบอลสามทีมน่าเลือกเชียร์วันนี้อาจจะเป็นฟุตบอลเล็กแต่ฟุตบอลเล็กๆเนี่ยสเปคเราเลยนะครับก็เลือกง่ายมากนะครับชี้ไปทีมไหนดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้แล้วนะครับดูแนวทางฟุตบอลกระแสต่างๆมาให้แล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกลาลิก้าสองของสเปนครับเป็นทางด้านของอูเอสกาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของเออีบาครับคู่นี้ก่อนเกมทางด้านของอูเอสกาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางส่วนเออีบาอันดับสิบของตารางลาลิก้าสองสเปนในตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบนะครับวันนี้ต่างประเทศมองว่าทางด้านของอูเอสกาเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับในเวลาเก้าสิบนาทีถ้าเสมอคือหูแหว่งนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับก็เป็นด้านของเอบาเปิดบ้านเอาชนะอูเอสกามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอูเอสกาเจ้าบ้านนะครับฟอร์มห้านัดหลังถือว่าฟอร์มดีนะครับชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรเลยห้าเกมหลังของพวกเขาเช่นเดียวกับเอบาทีมเยือนครับห้าเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรนะครับก็ฟอร์มสูสีคู่ขี้กันสำหรับคู่นี้วันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอูเอสกานะครับวันนี้มาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยวันนี้นำโดยแชร์กีเอ็นลิสนะครับกองหน้าตัวเป้าที่พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ทั้งฝั่งของเอบาทีมเยือนครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำโดยพวกนะครับควรจรพวกนี้นะครับ กูลูเซเต้พวกนี้นะครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็พร้อมจัดชุดใหญ่เหมือนกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้มองทางด้านของ เอ อี บาร์ทีมเยือนได้เลยเกตบอลสูสีคู่ขี้กันนะครับและฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีทั้งคู่ผมคิดว่านะครับด้วยความที่นับสูสีคู่ขี้กันวันนี้ความได้เปรียบของเวสกาคือเล่นในบ้านเท่านั้นแต่ศักยภาพทีมตัวผู้เล่นผมมองว่าเอบาสู้ได้นะครับคิดว่ามุมเสมอออกกว้างมากที่สุดหรือบุกชนะได้ด้วยซ้ำไปสำหรับเอบานะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์เลือกเชียร์ทางด้านของเอบาไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับยังอยู่ในศึกลาลิก้าสองของสเปนครับก็เป็นนั่งของเลกาเนสครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันยังนั่งของเดปาติโวลาคอรุนยานะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเลกาเนสเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับบ้านลาคอรุนยาลาคอรุนยาเปิดบ้านพ่ายกับเลกาเนสหนึ่งประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะครับอย่างเลกาเนสครับหนักไปทางเสมอห้าเกมหลังสุดในทุกรายการครับชนะหนึ่งเสมอสี่ไม่แพ้ใครก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับทั้งฝั่งของลาคอรุนยานะครับห้าเกมหลังในทุกรายการของเขานะครับถือว่าฟอร์มการเล่นดีเลยนะครับชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเหมือนกันถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีเลยในตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างเลกาเนสนะครับมาระบบ สี่ สี่ สอง ไอ้ระบบเดิมเลยครับนำโดยพวกเดียโก้กาเซียนำทีมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของเดปาติโวลาคอรุนยานะครับก็ทีมเยือนวันนี้มาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับตอนนี้ก็นำโดยพวกเอนันเดสครับกาเซียพวกนี้นะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันวันนี้ผมอยากให้มองทางด้านของทีมเยือนอย่างเดปาติโวลาคอรุนยามากกว่านะครับวันนี้จริงอยู่ครับเลกาเนสได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองแต่ผมมองศักยภาพทีมตัวผู้เล่นและกระแสต่างๆแล้ววันนี้น่าไปลาคอมากฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับส่วนใหญ่ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเลกาเนสหนักไปทางเสมอครับจบสกอร์ไม่ค่อยขมมองว่านะครับทางลาคอบุกไปสู้ได้เต็มที่คือเสมอนะครับว่าว่าน่าจะปิดประตูแพ้เสมอเราก็ได้หนึ่งมุมแล้วนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์ด้านของลาคอที่จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในค่ำคืนนี้เลือกเชียร์เดปาติโวลาคอรุนยาครับ คู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของประเทศเดนมาร์กการเป็นด้านของเอ็ดเบิร์กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมายังด้านของเฮอร์ฟอร์ดโคเก้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเอ็ดเบิร์กเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูทำได้แค่ยกเย้านะครับต้องชนะขาดถึงสองประตูถึงเฮเต็มๆนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเจ้าบ้านอย่างเอ็ดเบิร์กนะครับฟอร์มการเล่นดีพอสมควรนะครับชนะสามแพ้สองเกมในห้าเกมหลังสุดทุกรายการของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับที่ดีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเฮอร์เก้นะครับเฮอร์ฟอร์ดโคเก้นะครับวันนี้นะครับก่อนเกมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการของพวกเขาไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครครับแพ้สี่เสมอหนึ่งเกมถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ดีจริงๆนะครับนะตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับทั้งคู่ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับเอ็ดเบิร์กเจ้าบ้านก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้นำโดยพวกลูคัสฟอร์มพวกนี้นะครับก็พร้อมลงสนามทั้งฝั่งของเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ นะครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับวันนี้นำโดยพวกนะครับอีเฟน่าดอกูพวกนี้พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันเกตบอลดูดีกว่ามองหน้าของเอ็ดเบิร์กเจ้าบ้านไปนะครับได้เปรียบทุกๆอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่านะครับทางด้านของทีมเยือนอย่างเฮอร์ฟอร์ดโคเก้นะครับฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยแล้วก็แพ้มานะครับแพ้มาถึงสี่เกมนะครับแล้วก็เป็นเกมแพ้ขาดถึงสามเกมด้วยซ้ำไปนะครับมองว่าวันนี้นะครับเอ็ดเบิร์กน่าเปิดบ้านชนะขาดได้อย่างน้อยสองประตูมีแน่ๆเลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปสามทีมหน้าช่องครับที่น่าเลือกเชียร์ที่ผมคัดสรรมาให้ในค่ำคืนวันนี้นะครับเลือกเชียร์นั่นของ เอ อี บาร์ครับเดปาติโวลาคอรุญญาและปิดท้ายด้วยเอ็ดเบิร์กครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนผลรับประกันครับสุดท้ายผมฝากก็เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ตัวผมบาสเทพบอลให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านในทุกๆวันครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาทำคลิปแบบชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนอันนี้ผมหาข้อมูลความน่าจะเป็นมาให้ซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้นะครับและฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านไหนครับอยากได้มากกว่านี้มากกว่าตัวหน้าช่องผลงานมีเห็นทุกวันครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ครับง่ายนิดเดียวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยในการเข้าร่วมครอบครัวเทพบอล วี พี ของเรานะครับฝากกันไว้ค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ